ดูดวงชาวราศีเมถุน ปิดวาจาให้เงียบรู้คนเดียวถูกรางวัลที่1ด้วยโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์โดยโชค โอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังท่านต้องอยู่ให้เป็นดวงชะตาของท่านแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วง นะผมรู้คนเดียวไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นก่อนอื่นท่านใดจะดูดวงกับหมอซันทักไลน์มาซันนี่4289นะผมดูดวงโดยรวมการงานการเงินความรักนะผม4นาทีส่งคลิปให้นะครับ400บาท8นาที800บาทส่งคลิปให้นะครับทักไลน์มาซันนี่4289แจ้งวันเดือนปีเกิดเวลาตกฟากสำคัญมาก นะผมด้วยบุญกุศลวาสนาดวงชะตานี้ให้ยืนหยัด นะครับต่อสู้แข่งแย่งชิงดีดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังนี่คือดวงชะตาของคุณนะผมแต่เรื่องราวต่างๆนะผมถ้าท่านจะถูกรางวัลที่1โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเขาเชื่อว่าปิดวาจาให้เงียบ อย่าพูดเยอะนะผมบางคนชอบขัดนะผมไม่จริงเลอะเทอะเลอะเลือนขัดสนุกไปเรื่อยสนุกแล้วเป็นยังไง ครับเงินก็ไม่มีปัญหาต่างๆเกิดขึ้นในโชคชะตามันอดทนอดกลั้นเงียบเงียบไม่ได้เลยยังไง นะผมด้วยบุญกุศลวาสนาดวงชะตานี้ค่อยๆริเริ่มทำอะไรช้าๆนะครับค่อยๆประดิษฐ์ประดอยของจริงก็ไม่พูดเขาทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆ ครับผมคนมันจะเฮงมันจะปังมันค่อยๆประดิษฐ์ประดอยไปเรื่อยๆ ครับผมจะชาลอตเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตานี้เป็นยังไงมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจะประสบความสำเร็จ ครับผมเอาสิ่งต่างๆที่เข้ามาประเดประดังทำให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่แต่ให้พิเทศตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้จะเป็นไปได้ด้วยดี ถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาสองเหรียญบังเกิดขึ้นในโชคชะตาปัญหาต่างๆที่ใครบางคนกลั่นแกล้งเรื่องราวต่างๆจะย้อนกลับไปหาบุคคลคนนั้น เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาในการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตานี้ไม่แพ้ใครที่ไหน จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์3ถ้วยทองบังเกิดขึ้นในโชคชะตาอดทนอดกลั้นรื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองดวงนี้ร่ำรวยเป็นเศรษฐี นะผมปิดวาจาปิดปกปิดทุกสิ่งทุกอย่างใจเย็นๆรู้คนเดียว เดี๋ยวก็รวยเดี๋ยวก็เฮงเดี๋ยวก็ปังทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องใจเย็นๆนะ ผมรู้คนเดียวนะผมบอกคนอื่นไม่ได้มันเป็นกฎกฎบ้านกฎเมืองกฎสวรรค์กฎนรกกฎโลกแห่งวิญญาณเขามีกฎของเขา นะถ้าท่านรู้กฎนั้นก็ต้องรู้ดิ ผมเงียบอย่าพูดเยอะ พูดเยอะแล้วสนุกไหมล่ะสนุกกับชีวิตไหมชีวิตใช่เรื่องล้อเล่นไหมล่ะ ชีวิตไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะครับ แล้วผมการประดิษฐ์ประดอยตกตำแหน่งบุญเมื่อไหร่ล่ะนะผมเมื่อไหร่ล่ะอาจารย์เมื่อไหร่อาจารย์ก็ไม่รู้เหมือนกันตำแหน่งบุญของเองเมื่อไหร่จะรู้ แต่ถ้ารู้ตำแหน่งตัวเองจะพอดูได้ ก็รู้เปิดค่อยๆไล่ดูตำแหน่งดวงชะตาเสี่ยงทายไปเรื่อยพอได้ เพราะตำแหน่งคนอื่นผมไม่รู้ ผมด้วยบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาเมื่อไหร่แล้วผมจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด จิตใจที่อ่อนโยนจะส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆข่าววิวาข่าวมงคลเพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่ท่านจะต้องทำจิตใจให้อ่อนโยนให้มากที่สุด ครับสังเกตดูจิตใจอ่อนโยนจะได้เปรียบสุขภาพจิตใจจะแข็งแรง ครับไปไหนมีจะเมตตามหานิยม ครับผมตกตำแหน่งถ้วยทองครับเขาเรียกว่าประเดประดังเข้ามาสู่ครอบครัวของคุณไม่นานไม่ช้าดวงนี้จะเปิดรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมาย จะได้รับข่าวดีครับผมตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม ให้ท่านวางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่น ให้ท่านออกเดินทาง แล้วท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผันมันต้องมีช่วงชะตาที่ดี ครับผมช่วงชะตาที่ดีมายังพูดเยอะก็อดก็ช่วยไม่ได้ ช่วงชะตาที่ดีมาเงียบๆแอบกินแอบใช้แอบรวยไม่ใช่ไปโชว์เขามีเฟอร์รารี่ลัมโบกินี่เดี๋ยวเขาก็มาขัดขาเราให้หรอกมันหน้ามันไส้เหลือเกินมันรวยเกินหน้าเกินตา เดี๋ยวจะสกัดดาวรุ่งซะหน่อยดิ ครับผมมันเกิดขึ้นแบบนี้นี่มันคือจิตใจของโลกมนุษย์เพราะนั้นมันต้องอยู่ให้เป็นแล้วการส่งมอบดวงแก้วมณีอำนาจบุญบารมีวาสนามันเกิดขึ้นกับตัวท่าน นะผมจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดเทวดาเขาส่งมอบให้เทวดาหมั่นไส้ก็ได้นะบอกไว้ก่อนนะทำท่าทำทางหน้าหมั่นไส้ ครับอย่าเอาเลยดีกว่าเอาไปไหนไปไหนมาไหนงอตัวนิดนึงเทวดาเจ้าขาให้ลูกเธอนะเจ้าขา แล้วขูดเอาขูดเอาเห็นอยู่คนเดียว นะผมจิตใจที่อ่อนโยนการส่งมอบถ้วยทองเหรียญทองมันเกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์รวยโชคการที่ท่านได้เพชรนิลจินดาท่านต้องมี partner ที่ดี ครับดวงนี้ต้องมี partner ที่ดีเห็นไหมครับจับถ้วยทองเขาเรียกว่าคนที่เข้ามาชิดเชื้อสนิทสนม ครับคุยกันเป็นปี่เป็นขลุ่ยฟังกันรู้เรื่องอ่ะเอาคนประเภทเดียวกันเขาเรียกมารวมตัวฟังกันรู้เรื่องถ้าชอบนินทาก็นินทาด้วยกันถ้าไม่ชอบก็ไม่ชอบเหมือนกัน นี่คนรู้เรื่องมันจะถึงนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จมาสู่ตัวท่านคนคล้ายๆกับท่านนั่นแหละ ครับผมด้วยเรื่องราวต่างๆดวงนี้ต้องจริงจังไม่ใช่เรื่องล้อเล่นปิดวาจาก็ปิด อดทนอดกลั้นเลยอย่าไปบอกใครถูกรางวัลที่1ต้องเงียบ หรือยังไม่ถูกนะบอกได้มาก็ต้องเงียบ พระราชาถือดาบตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในดวงชะตาดวงชะตานี้ยิ่งใหญ่เกรียงไกร จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์โดยโชคโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลขึ้นอยู่กับตัวท่านท่านต้องอดทนเป็นอย่างมากที่สุดต้องเอาจริง ครับผมบางคนรอแล้วเสร็จนะครับผมท่านจะจบศึกษาเล่าเรียนจบปริญญาด็อกเตอร์เนี่ยต้องภาคเพียรต้องมีบารมีพอตัวนะ จะเป็นอะไรจะเป็นหมอดูก็ต้องมีบารมีพอตัวนะมันต้องตั้งใจนะทุกสิ่งทุกอย่างต้องเกิดความจากความตั้งใจทั้งนั้น ครับผมแปดไม้เท้าให้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าแบบไม่เหลียวหลังหันกลับมา นะครับท่านไม่ต้องเหลียวหลังหันกลับมาท่านจะเป็นนักแสดงนักร้องท่านจะเป็นอาชีพอะไรก็แล้วแต่มุ่งตรงไปอย่างเดียวทำในสิ่งที่ท่านทำ ผมไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวฉันไปทำอย่างอื่นดีกว่า อย่าเปลี่ยนเลยผมถ้าเชื่อตามไพ่หมอซันไม่ต้องเปลี่ยนทำต่อไปแต่ทำเนี่ยตรงเนี้ยที่ได้เงินเนี่ยทำท่านเห็นเงินอยู่ข้างหน้าเนี่ยท่านทำให้มันดีกว่าเดิมนี่ ทำให้มันรวยกว่าเดิม ครับผมแล้วดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค ครับผมดาบสองไขว้คิดพินิจไต่ตองให้รอบคอบไปปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามา The Temperance บังเกิดขึ้นเกิดความคล่องตัวเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่ดวงชะตานี้ตกตำแหน่ง Emerald นักรบกล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะพัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทอง จะนำพาซึ่งความสำเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้ามันเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานการพลิกเปลี่ยนแปรผันเกิดขึ้น นะผมมันต้องมีสัญญาณสัญลักษณ์และมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในโชคชะตาก่อนที่ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอกับสิ่งต่างๆนะผมสิ่งดีๆกำลังจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านนะครับผมท่านใดจะดูดวงหมอซันทักไลน์มานะครับซันนี่4289 1คำถามนะครับหมอซันส่งคลิปเปิดไพ่ให้นะ1คำถาม200บาท4คำถามแถม1 800บาทนะครับผมส่งคลิปตอบเปิดไพ่ให้ถ้าไม่มีคำถามท่านพิมพ์มาเลยการงานการเงินความรักอาจารย์ขอดวงพลังบวกพลังบวกพลังบวกหมอซันก็จะไม่เน้นพลังด้านลบ ต้องเน้นพลังบวกครับผมถ้าบางคนบอกโอ้โหเจอแต่เรื่องมาอาจารย์พอแล้วไม่เอาด้านลบแล้วไปด้านบวกมันมีดวงชะตาด้านบวกของแต่ละคนมันมีอยู่แล้วครับแต่เรามันจะอยู่ตำแหน่งตรงไหนเท่านั้นเองครับผมใช้ให้เป็นครับอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวครับทักไลน์มาซันนี่4289ครับขอให้ท่านแช่มชื่นครับสวัสดีครับ